สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมา รู้จักกับ Ball Valve ACE นะครับ SACES นะครับ ว่าทำไม Ball Valve ACE ถึงควรค่าแก่การเลือกใช้มากที่สุดกว่า ball valve ทุกยี่ห้อนะครับในขณะนี้นะครับข้อที่1ครับ Ball Valve ACE นะครับ คุณภาพงานมาตรฐานครับเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นๆที่อยู่ในท้องตลาดที่เราขายอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้อีล่านะ อีล่า งานแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะดูจากภายนอกเนี่ยก็ หน้าตาก็ ภายนอกก็ไม่ได้แตกต่างกันหรือ ตัวบอลนะครับประสิทธิภาพของบอลนะครับก็ไม่ต่างกันนะครับ ในการหมุนครั้งแรกก็จะฝืดๆหน่อยเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นของ a t t o p o นะครับ คุณภาพงานครับอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานใกล้เคียงกันนะครับไม่ว่าจะภายนอกหรือภายในการใช้งานจริงๆนะครับ ข้อที่2ครับ ข้อถัดมาข้อนี้สำคัญมากนะครับข้อที่2นี้ที่ควรค่าแก่การเลือกใช้เมื่อประสิทธิภาพมันการใช้งานมันใกล้เคียงกัน ราคาจึงเป็นตัวสำคัญนะครับในการที่จะ เลือกใช้ นะครับยกตัวอย่างครับ ball valve 2นิ้วนะครับ ตัวของ S นะครับ S valve นี่นะครับ ราคาพิเศษนะครับราคาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ WinwinPool Shop นะครับเรามาดูยี่ห้ออื่นกันครับอีล่าครับ ตัวนี้นะครับ งานคุณภาพเท่าๆกันนะครับ ตัวนี้790 บาทนะครับในหน้าเว็บไซต์ WinwinPool Shop ในวันนี้นะครับวัน ที่8นะครับกรกฎาคม 66 นะครับราคาหน้าเว็บไซต์ตัวนี้790 บาทก็สูงกว่าพอสมควรนะครับ ส่วน a t t o p o ครับ ตัวนี้มาตรฐานงานสเปนนะครับ ก็ราคา891 บาทนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในหน้าเว็บไซต์ Sand King นะครับ ไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดู853 บาทเพราะฉะนั้นครับคุณภาพใกล้เคียงกันมากๆงานดีมากๆครับตัวนี้ถ้าพูดถึงระยะแล้วก็สั้นกระทัดรัดกว่านะครับหลายๆยี่ห้อ แต่ body แข็งแรงทนทานครับตัว material ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ตัว Ball seat นะครับตัว material ต่างๆนั้นก็คุณภาพเหมือนกันนะครับเป็น EPDM เหมือนกันนะครับก็คุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่ามากนะครับ ของ S นะครับตัว 2 นิ้ว 521 บาท ถูกมากๆครับคุ้มค่าส่วนตัวนิ้วครึ่งหรือตัวขนาดอื่นๆนะครับก็ถูกกว่าทุกยี่ห้อทั้งหมดเลยภายใต้คุณภาพเดียวกันน่าสนใจมากครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับเอาละเรามาดูข้อถัดมาครับในเมื่อราคาดีกว่าก็น่าเลือกใช้ เยอะพอสมควรแล้วนะครับในการตัดสินใจนะ เรามาดูข้อถัดมาครับ ในเรื่องของ แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจที่สวยงามกว่านะครับข้อถัดมาครับ เรามาดูในเรื่องของ การต่อ connect กับท่อนะครับตัวนี้ S-Valve ตัวนี้ออกแบบมาให้พอดีกับท่อน้ำประเทศไทยหรือท่อน้ำ PVC สีฟ้านะครับตัวนี้ ก็จะ เวลาใช้งานนะครับก็จะใช้งานง่าย นายช่างของพวกเราไม่ต้องไป modify ท่อให้พอดีกับตัว ซ็อกเก็ตนะครับเวลาทากาวถ้าเราออกแบบมาเพื่อสวมกับท่อ PVC บ้านเราเรียบร้อยเนี่ย ก็ทากาวได้ ช่องตรงนี้มันก็จะพอดีพอดีนะครับไม่ได้เหลือช่องเผื่อไว้มากเหมือนบางยี่ห้อถ้าเหลือเผื่อไว้มากก็มีโอกาสรั่วเพราะฉะนั้นครับพอดีออกแบบมาให้พอดีกับท่อบ้านเรานะครับใช้งานง่ายๆภายใต้ข้อดีนะครับทั้ง4ข้อนี้นะครับคุณภาพมาตรฐานนะครับข้อที่1ราคาถูกมากที่สุดในวงการครับ แต่ยังคงความมาตรฐานเท่าๆกันถูกมากที่สุดแน่นอนดูราคาในหน้าเว็บไซต์ได้ข้อถัดมาครับมีแพ็กเกจสวยๆนะครับมีกล่องสวยๆนะครับซึ่งบางยี่ห้อไม่มีนะฮะข้อที่4ครับออกแบบมาให้พอดีกับขนาดท่อบ้านเรา มากที่สุดครับใช้งานได้ง่ายๆ4ข้อที่ฟังมาทั้งหมดครับจึงเป็นเหตุผลที่ควรค่าจากการเลือกใช้ S-Valve ครับไม่ว่าจะเป็น Ball Valve UPVC Check Valve UPVC นะครับ Butterfly Valve UPVC นะครับข้อต่อข้องอ Fitting ต่างๆรวมไปถึง Foot Valve นะครับอุปกรณ์ UPVC ทั้งหมดนะครับ S-Valve ควรค่าแก่การเลือกใช้มากที่สุดวันนี้ผมพิชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนครับทีมงานฝากลิงก์ไว้ให้กดสั่งซื้อใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับวันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ